ด้วย
เฮ้ยใครแอบชอบพี่ชาบูเนี่ยสารภาพมาเอวาเหรอ
เอวาด้วย เอวา เอวา เอวาก็เหมือนกันฟิมี่ก็มาเองอ่ะ
ใครอีกนะฟ้าใส
เองมองเขาบ่อยเองชอบเขาฟิมี่กับอามิสา
พิมมี่เขาอยู่ปอไหน
เองมองเขาเองชอบเขาอยู่เป็นเพื่อนหนู
บ่อุ้ย
ไม่จำได้ไหมที่
มีคนแอบชอบอ่ะอุ้ย
อาฟิมี่ไงชอบคุณครู
เขินเลย มีคนแอบชอบ อือหืออ่ะ
ฟิมี่กับอามิสา
เออ
ใช่ฟิมี่กับอามิสา
ใครแม่ใครแอบชอบ
แล้วก็
พิมมี่
ใคร
กับเมษาไงลูก
อู้ตกใจหมดเลย
ต้องถามฟ้าใส
ใส่เนี่ย
ฟ้าใสรู้
แอบชอบพี่ไง
อืม
กับไอ้นี่
แอบชอบ พี่หล่อขนาดไหน
โอ้โห พี่หล่อขนาดไหน โอ้โห
เอวา เอวาส่งมาเต็ม10เลยเต็ม10 ให้เท่าไหร่
เออ
พี่ชอบบัวขาวๆมันก็เลยชอบ
เหรอ
เอวา เต็ม10ให้เท่าไหร่
อืม กินน้ำเยอะผิวจะได้สวย
เต็ม 10ได้1โอ้ยนี่
อืม เอวาเขินแล้วเนี่ย <laughs> ดูแลพี่ชาบูด้วย
แล้วก็อา ไม่ใช่
เออ อยู่ด้วยกันรักกันดีแล้วลูก
ไม่อย่าโยก
อืม ดีแล้วพี่ชาบูมีคนรักคนเอ็นดูเยอะ
ไอ้
เอ้ยเนาะ
ไม่บอก ไอ้นี่มันก็ชอบ
<laughs> ที่ว่าได้เสียการดองหลายบาบูวันนี้
น่ะไอ้ก็เอาไอ้นี่เติมมาบ่อยยิ่งหาย